คาถาพระยากาม เป็นคาถามหาเสน่ห์ เป็นการเพิ่มเสน่ห์ในตัวตน เพิ่มพลังรัก พลังเวท ปลุกไฟราคะลุ่มหลงของเพศตรงข้าม ให้เกิดความรักในตัวเรา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ณระลึกนอนฝันเห็นยิ่งกระสันหา โมคนึงคิดถึงรักนักตรึงจิตให้เมตตา พุทธเสียวซ่านกายาเกิดกามา ทาพิศวาสมาดหมายให้หายรัก ยะชวนชักพิศวงหลงไหลตามมา นะโมพุทธายะ ดลจิตผูกรักคลั่งไคล้ อิทธิรึงคะมาเถิดแม่มา สู่เสพสมชมชื่นราคะจิตกำหนัด กรัดกรุ่มร้อนรุ่มหนุ่มน้อยสาวงาม มาลุ่มหลงยากูคือตังลึงลังใจเพลิน ถูกต้องกล้ำเกินให้เผอิญหลงมา ด้วยอำนาจพูดผีปีศาจมิอาจอยู่ช้า มนเวทคาถาคือพญามหากาม หญิงชายถูกเข้าจิตใจวู่วาม เพราะเดชมหากามประสิทธิมามา ณลุ่มหลงโมคลั่งไคล้ทาลุนลาน ยะเรวรี่ ส่งกามมานะมะพัทะอาคัจฉาหิ